หางที่สวยที่สุดสำหรับเราชาว 25 ศตวรรษนั้น เป็นหางอะไรไปไม่ได้นอกจากหางหงส์นั่นเอง พิมพ์หางหงส์ 25 ศตวรรษนั้นเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงมากในปี 2566 นี้ วันนี้ได้นำพระ 25 ศตวรรษเนื้อชินพิมพ์หางหงส์มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ผมแอดมินช่องพระ 25 TH นะครับ ทักทายและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 31 เดือนตุลาคม ปี 2566 นะครับ เวลา 12:45 น.เพื่อนๆคงกำลังทานข้าวกันอยู่ แต่แอดมินนะครับ ทานเรียบร้อยแล้วก็เลยมีเวลานำพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ถนัดเว็บไซต์นะครับ สามารถ capture หน้าจอนะครับ แล้วก็ส่งให้แอดมินดูได้ ส่วนใครที่ถนัดทางเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์พระ 25th.com นะครับ พระทุกองค์นะครับ ก็พร้อมนิมนต์นะครับ มีราคาแล้วก็ส่วนลดแอดมินปรับระบบทุกวันนะครับ เพื่อให้พระทุกองค์นั้นพร้อม พระองค์ไหนที่นิมนต์ไปแล้วก็จะไม่อยู่ในนี้แล้วนะครับทำให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมพระนั้นสบายใจได้ว่าพระทุกองค์นั้นพร้อมนิมนต์ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนที่เป็นมือใหม่นะครับ มาดูพิมพ์หางหงส์กันก่อนนะครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนบ้าง ตำหนิแรกเลยนะครับ ถ้าไม่มีตำหนินี้ก็คงจะใช้ชื่อว่าพิมพ์หางหงส์ไม่ได้นะครับ บริเวณปลายจีวรนะครับ มีลักษณะเนื้อเกินทรงสามเหลี่ยมเฉียงขึ้นบนเล็กน้อยเป็นที่มาของชื่อพิมพ์หางหงส์บริเวณนี้นะครับตำหนิที่สำคัญที่สุด ตำหนิถัดไปนะครับ ที่บริเวณปลายนิ้วหัวแม่เท้าข้างขวานะครับ จะมีเนื้อเกินยื่นมาด้านหน้า ลักษณะนี้นะครับ ถัดไปนะครับตรงบริเวณกลางผ้าสังคตินะครับ จะมีเนื้อนูนขึ้นมาคล้ายๆกับพิมพ์สังคติจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณถัดไปนะครับ อันนี้อาจจะเป็นบางจุดที่บางองค์ก็ไม่ได้เป็นลักษณะนี้แต่ที่แอดมินสังเกตเห็นนะครับ ตรงบริเวณปลายรัศมีประภามณฑลฝั่งขวานะครับ ที่จะเชื่อมกับไหล่เนี่ยจะมีเส้นแนวดิ่งเล็กๆ เชื่อมอยู่นะครับ ที่แอดมินสังเกตเห็นบ่อยๆนะครับ แต่ตำหนิหลักที่ต้องมีเลยก็คือเป็นลักษณะของหางหงส์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมพระใกล้ๆกันนะครับ ขออนุญาตปรับมุมกล้องนะครับ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ หางหงส์องค์นี้นะครับ หลวงพ่อ S รหัสนะครับ STWC52 เชิญหลวงพ่อออกมาดูใกล้ๆกันนะครับ เดิมๆออกวัดนะครับ ผิวกลับนะครับ มีรัศมีที่สวยงามนะครับ เรียงสวยออกประหลอดประหลอดนะครับ ริ้วจีวรคมกิ๊บนะฮะหางหงส์นี่หางหงส์เป็นหางหงส์นะครับ คมกริบ ชมด้านหลังนะครับ ยันหลังนั้นติดครบสวยงามนะครับ คม ล่องเสี้ยนในยันก็คม มีคราบปวก อยู่ตามอักขระนะครับบ่งบอกถึงความเก่า นะครับ ของแท้นะครับบางส่วนก็จะมีคราบปลวกแบบนี้ ต่อไปดูตรงบริเวณขอบตัดนะครับ ขอบตัดด้านซ้ายนะครับ ขอบตัดด้านขวา ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับสมบูรณ์สุดๆ เดี๋ยวผมใส่ เลนส์นะครับจะได้เห็นกันใกล้ๆนะครับ ดูจมูกครับ จมูกแท้นะครับจมูกแท้ ไม่ได้แต่งเติมไม่ได้ศัลยกรรมนะครับ เพราะว่าเวลาผลิตเนี่ยกระบวนการผลิตเนี่ยเวลาปั๊มลงไปเนี่ยจมูกก็จะมีการโดน บ้างเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นส่วนที่สูงที่สุด นะครับบางองค์เขาก็มีการแต่งเติมเขาก็จะบอกนะครับว่ามีการ เสริมจมูกมาแต่อย่างผมนี่ ยังไงก็ชอบเดิมๆนะครับขอให้เป็นเดิมๆ นะครับหน้าสวยนะครับหน้าสวย เห็นแล้วก็ มีความประทับใจนะครับถ้าเกิดใครมีความประทับใจองค์ท่านนะครับ ก็เชิญนิมนต์นะครับ หางหงส์ หางหงส์เป็นหางหงส์ นะครับร่องเสี้ยนต่างๆนะครับสวยงาม มีมาไม่บ่อยนะครับ ตอนนี้องค์นี้ก็สวยที่สุดแล้วที่ผมมีอยู่นะครับสำหรับ หางหงส์ ดูยันหลังกันใกล้ๆนะครับ โอเคไม่น่าพลาดนะครับองค์นี้ไม่น่าพลาดด้วยประการทั้งปวงสำหรับใครที่เป็นสาย25ศตวรรษนะครับพิมพ์หางหงส์เนี่ย เป็นพิมพ์ที่ควรจะมีอยู่นะครับและองค์นี้ก็ เป็นองค์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆมากนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญนะครับมีสตินะครับพรุ่งนี้ หวยออกนะครับก็ขอให้ลุ้นกันแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนเลยนะครับมีลาไปก่อนสวัสดีครับ